และในช่วงนี้นะคะมาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบวันที่ผ่านมาที่เทศบาลนครขอนแก่นค่ะในช่วงเทศบาลบ้านเฮา ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านตูมนายธวัชชัย รื่นรมย์ศิริรองนายกเทศมนตรีฝ่ายการศึกษาเทศบาลนครขอนแก่นเป็นประธานเปิดงานอบรมการจัดการศึกษาแก่เด็กที่มีความต้องการพิเศษในสังกัดโรงเรียนเทศบาลครั้งที่ 1 ประจำปี 2552 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กพิเศษหรือเด็กที่มีการพัฒนาช้ากว่าเด็กนักเรียนทั่วไปรวมถึงการเฝ้าระวังและวินิจฉัยเด็กที่มีความต้องการพิเศษในโรงเรียนให้ได้รับการศึกษาเท่าเทียมกันทุกโรงเรียนขณะเดียวกันนะคะโรงเรียนในสังกัดเทศบาลยังได้เปิดหลักสูตรสำหรับเด็กพิเศษครอบคลุมทั้ง 11 โรงเรียนสำหรับการจัดฝึกอบรมครั้งนี้มีวิทยากรจากศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 9 จังหวัดขอนแก่น ศูนย์วิจัยออทิสติกมหาวิทยาลัยขอนแก่นและโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นบรรยายให้ความรู้ตลอดการฝึกอบรม ด้านนายสุวนิช ศิลาอ่อนปลัดเทศบาลนครขอนแก่นให้การต้อนรับคณะจากสถาบันพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นที่เดินทางมาศึกษาดูงานด้านระบบการบริหารงานเทศบาลนครขอนแก่นที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นขนาดใหญ่ระดับประเทศมีการทำงานร่วมกันระหว่างองค์กรภาครัฐและภาคประชาชนที่ประสบผลสำเร็จพร้อมกันนั้นยังได้บรรยายถึงประวัติการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาให้กับคณะร่วมฟังอีกด้วย